ตอนที่ สาม เสียงของคนที่ไม่มีเสียง โอกาสคือการใช้เสียงของเราให้คนอื่นได้มีเสียง หลังจากวันที่ขวัญพลาดทุนครูและได้รับคำปลอบใจจากแม่ คุณคงจำได้ดีถึงแสงสว่างเล็กๆ ที่จุดประกายขึ้นในใจเขา ตอนนี้ ขวัญในวัยหนุ่มฉกรรจ์ได้ก้าวพ้นรั้วมหาวิทยาลัยในสาขาวิชาสื่อสารมวลชนมาแล้ว คุณจะเห็นเขากลับมายืนอยู่บนผืนดินบ้านเกิด หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสานแห่งนี้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่ เพราะความผูกพัน แต่ยังมีพันธกิจบางอย่างที่ผุดขึ้นในใจเขาอย่างชัดเจน นั่นคือ การสานต่อปณิธานการเป็นครูในหัวใจในแบบของตัวเอง เขาเลือกที่จะไม่ทำงานในเมืองใหญ่ เลือกที่จะไม่แสวงหาความก้าวหน้าในแบบที่คนส่วนใหญ่ไขว่คว้า แต่กลับมาเป็นนักสื่อสารอิสระในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเอง ทุกวันคุณจะเห็นเขาในชุดเสื้อผ้าเรียบง่าย สะพายกล้องคู่ใจที่คล้องคอไว้อย่างทะมัดทะแมง พร้อมเป้สะพายหลังที่บรรจุอุปกรณ์เบื้องต้น ออกเดินไปทั่วทุกซอกมุมของหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง ใบหน้าของเขาเปื้อนรอยยิ้มที่อบอุ่นและแววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เมื่อได้พูดคุยกับชาวบ้านมือของเขาก็จะกดชัตเตอร์เก็บภาพ กดปุ่มบันทึกเสียงและบันทึกเรื่องราวชีวิตของพวกเขาอย่างละเอียดอ่อน และปราศจากอคติ เขาไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทำแต่เป็นผู้รับฟังที่แท้จริงขวัญไม่ได้มองหาแค่เรื่องราวที่หวือหวา แต่เขามองหาความจริงใจในชีวิตประจำวันคุณจะเห็นเขาใช้เวลาอยู่กับผู้คนหลากหลาย ทั้งคนไร้ที่พึ่งพิงเด็กที่ไม่มีเอกสารทางราชการไม่มีสัญชาติผู้สูงวัยที่ไม่มีลูกหลาน ดูแล เพราะต้องไปทำงานต่างถิ่น และอีกมากมายหลายชีวิตที่สังคมมักมองข้ามไป เขาเดินเท้าไปในที่ที่รถยนต์เข้าไม่ถึง นั่งคุยกับผู้คนด้วยความใส่ใจราวกับพวกเขาคือญาติสนิท จากเรื่องราวเหล่านั้น ขวัญได้สร้างช่อง YouTube เล็กๆของตัวเองขึ้นมา มันมีชื่อว่า เสียงเงียบ Silent Voice ซึ่งเป็นพื้นที่รวบรวมสารคดี และคลิปสั้นเกี่ยวกับชีวิตที่อาจจะดูเรียบง่าย แต่กลับเต็มไปด้วยความจริงใจ และคุณค่าทางจิตใจ ทุกคลิปถูกเล่าด้วยมุมมองที่เข้าอกเข้าใจ และการตัดต่อที่ละเอียดอ่อน คุณจะสัมผัสได้ถึงความตั้งใจและหัวใจที่ขวัญใส่ลงไปในทุกเฟรม ทุกวินาทีของคลิป บางเรื่องราวที่ขวัญถ่ายทอดนั้นดูเหมือนจะธรรมดามากในสายตาคนทั่วไป แต่เมื่อขวัญถ่ายทอดด้วย สายตาที่เปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ และหัวใจที่พร้อมจะเชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านั้นกับผู้คน เรื่องราวธรรมดาเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นแสงสว่างเล็กๆที่ส่องเข้าไปในจิตใจของคนดู คุณจะได้เห็นเรื่องราวของลุงผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินมากมาย ใบหน้าของลุงมีรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น แม้จะมีรอยเหี่ยวย่นมากมายจากการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก แต่เขากลับเก็บขวดพลาสติกขายทุกวันเพื่อนำเงินเพียงน้อยนิดที่ได้มาไปซื้ออาหารเลี้ยงหมาจรจัดที่เขารับมาดูแล คุณจะได้ยินเสียงเห่าหอนของพวกมันที่คลอเคล้ากับเสียงหัวเราะแห่งความสุขของลุงที่ดังไปทั่วบริเวณ คุณจะได้เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ฉายแววฉลาดและอยากเรียนหนังสือใจจะขาดดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความใฝ่ฝันยามมองเข้าไปในรั้วโรงเรียนที่เธอไม่สามารถเข้าไปได้แต่กลับไม่มีบัตรประชาชนทำให้เธอไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานได้หรือแม้กระทั่งหญิงชราชราคนหนึ่งที่นั่งเฝ้าหน้าต่างบ้านไม้เก่าๆทุกวันมือที่เหี่ยวย่นของเธอวางพาดกันบนตักอย่างนิ่งสงบดวงตาเหม่อมองออกไปไกลแสนไกลด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังหวังว่าสักวันหลานชายของเธอจะกลับมาจากเมืองใหญ่เพื่อสานฝันที่เขาเคยบอกไว้ให้เป็นจริง เมื่อเรื่องราวเหล่านี้ถูกเผยแพร่ผ่านช่องเสียงเงียบของขวัญคุณจะได้เห็นยอดวิวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ยอดการแชร์ที่พุ่งทะยานและคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้นจากทั่วทุกมุมโลก คุณจะได้สัมผัสถึงคลื่นแห่งการตอบรับจากสังคมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้นราวกับเขื่อนที่พังทลาย ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเริ่มบริจาคเงินช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไม่ขาดสาย หน่วยงานภาครัฐและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหลายคนก็ไม่ได้นิ่งดูดาย คุณจะได้เห็นพวกเขาเดินทางลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลกลุ่มคนเหล่านี้อย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมด้วยรอยยิ้มที่เต็มใจและน้ำเสียงที่อบอุ่น ชีวิตที่เคยถูกมองข้ามเริ่มได้รับโอกาสจริงๆ เสียทีนั่นคือสิ่งที่ขวัญตั้งใจให้เกิดขึ้น โอกาสที่มาจากเสียงที่เขาได้มอบให้คนที่ไม่มีเสียง วันหนึ่งขณะที่ขวัญกำลังเดินสำรวจพื้นที่อยู่ คุณจะเห็นเขายื่นมือเข้าไปทักทายชาวบ้านอย่างเป็นกันเองและนอบน้อมเสมอ ไม่ว่าใครจะอยู่ในสถานะใดลุงคนหนึ่งที่เคยปรากฏในสารคดีของเขาเดินเข้ามาหา ใบหน้าของลุงเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แทบจะมองไม่เห็นฟันจากการหุบเหงือกที่ไร้ฟัน แต่ดวงตาของลุงกลับเป็นประกายระยิบระยับด้วยหยาดน้ำตาที่คลอเบ้า มือที่เหี่ยวย่นและหยาบกร้านจากการทำงานหนักของลุงเอื้อมมา กุมมือของขวัญไว้อย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่น แสดงถึงความรู้สึกขอบคุณที่เอ่อล้นออกมาจากใจจนแทบจะทะลัก พ่อหนุ่ม ลุงเริ่มต้นด้วยเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย ก่อนจะกลั้นใจพูดต่อ ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆ ที่ทำให้คนอย่างลุงได้มีตัวตนบนโลกนี้สักครั้ง น้ำเสียงของลุงเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย ราวกับถ้อยคำเหล่านั้นอัดอั้นอยู่ในใจมานานแสนนาน คุณจะสัมผัสได้ถึงแรงบีบที่มือของลุง ราวกับเขาต้องการส่งผ่านความรู้สึกทั้งหมดให้คุณได้รับรู้ คำพูดนั้นสะท้อนก้องอยู่ในใจขวัญ คุณจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเต็มตื้นที่เอ่อล้นในใจเขา ร้อนเผาไปทั่วทั้งอกจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ไม่ใช่แค่เพียงลุงคนเดียวเท่านั้น แต่คือทุกคนที่เขาได้ช่วยเหลือ ขวัญตระหนักแล้วว่าเส้นทางที่แม่เคยชี้แนะการเป็นครูในหัวใจ นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือแค่การมอบสิ่งของ แต่มันคือการทำให้ผู้คนเหล่านี้มีเสียง และมีตัวตนในสังคมที่เคยหลงลืม พวกเขาไปคุณจะเห็นแววตาของขวัญที่ทอประกายแห่งความภาคภูมิใจ แต่ก็ยังคงความนอบน้อมถ่อมตนเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าเขาเป็นเพียงสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจสู่หัวใจ เรื่องราวของขวัญจะดำเนินต่อไปอย่างไร ครูในหัวใจ ผู้นี้จะยังคงสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้อย่างไรอีกบ้าง หรือจะมีใครก้าวเข้ามาในเส้นทางชีวิตของเขาอีกหรือไม่